สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นใน อี พี หกสิบ นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นนี้ครับเป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและ Comment เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งดูว่าเฮ้ยคนที่ตั้ง topic และคนที่มาตอบกระทู้คอมเมนต์เขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าคนไทยจะตั้งกระทู้ไม่แพ้ชาติใดในโลกและตอบคอมเมนต์ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกันฮะ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันพุธแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ อ๋อไม่เสียเวลาป่ะ จมูกปลอมนมปลอมขนตายังปลอมแต่ทำไมตามหารักแท้ ก็ไม่นะไม่ปลอมเหรอไอ้เผือกดิ เออเขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาปะวะ เขามีตังค์เข้าใจปะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าคอมเมนต์จะพูดประเด็นอย่างไรครับผมว่าจ่อหัวมาอย่างเงี้ยยับแน่นอน เออไป ซิลิโคนจริงฟิลเลอร์จริงโบท็อกจริงปลอมตรงไหน ก็จริงของเขานะครับ อีบอกจริงทั้งตัวก็ไม่เคยเจอรักแท้ชะ เออมันก็มีความเรื่องจริงอยู่นะ มีคนบอกนี่จมูกปลอมอย่างเดียวค่ะแต่อย่างอื่นดูดไขมันหลายส่วนมากครับดัดฟันโบท็อกนวดคลื่นต่างๆมากมายครับทยอยใช้เวลาทำเกือบสิบสองปี เจอมาสองแล้วค่ะช่วงนี้ยังต้องดูแลเรื่องความสวยความงามต่อเนื่องค่ะคลินิกความงามเข้าเดือนละหนึ่งครั้งครับไม่ได้หารักแท้ค่ะแต่หาคนที่ดูแลได้วงเล็บครับเฉพาะเรื่องเงิน วงเล็บออกนะครับและรักและเข้าใจแค่นั้นพอเดี๋ยวจะไม่คุ้มที่ลงทุนไปค่ะเพราะมาหารักแท้อย่างเดียวขออยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ ฮะ <laughs> ก็จริงนะเขาลงทุนไปตั้งเยอะ มีคนบอกว่าแรงเวอร์ มีคนบอกหมอก็หมอจริงๆแหละเชื่อหมอเถอะ ครับ สนุกนะอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เออมันประเทืองปัญญาดี บางคอมเมนต์ก็บอกว่านะครับใช่แล้วบอกว่าตอบคำตอบนี่โคตรเด็ดเลย พี่บอกไม่ได้ทำค่ะหมอทำค่ะหมอทำให้หมด ชาตินี้ส่วนชาติหน้าทำบุญเอาละกัน <laughs> เออโอเคตามนั้นแหละฮะ เป็นเขาเรียกว่าแรงกรรมแรงบุญอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ มีบอกจริงทั้งตัวยิ่งหาไม่เจอเป้าคะ เอาละเหยียดกันเข้าไปอีก <laughs> มาละเอียดเขาเรียกว่าเลี่ยงการที่เข้าไปหาแบบสุดๆไปเลยยิ่งพูดจริงมันยิ่งรู้สึกเสียดสีกันป้าไป <laughs> หมายถึงพูดถึงตัวเองมันเสียดสีกับความรู้สึกตัวเองนะครับเออเคยเจอญาติทักเรื่องอะไรแล้วรู้สึกโกรธมากที่สุด ญาติแล้วก็เว้นไว้ให้ป้าข้างบ้านด้วยแล้วกัน เออเอาแล้วแต่ละกันแล้วแต่ละคนว่าจะเจออะไรกัน จั่วหัวมาโคตรมันอ่ะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า top comment หรือว่าชาวเน็ตเขาจะพูดถึงประเด็นนี้จะเล่นประเด็นนี้อย่างไรนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อย อยากรู้ฮะเออไม่ค่อยทักส่วนมากจะอวดลูกตัวเองดีอย่างโน้นเก่งอย่างนี้ ได้เหรอวะ <laughs> เออในเมื่อแบบไม่ได้ถามเราไม่ได้ดูแบบเออเขาเรียกว่าดูกดให้เราด้อยลง ก็อวดแม่งซะเลย ก็ชูคอแม่งซะเลยมีคนบอกดีค่ะป้าดีดีค่ะมีคนบอกนะครับเมื่อก่อนก็เบื่อเหมือนกันครับแต่โตมาเปลี่ยนความคิดเขาคงภูมิใจของเขาอะเนาะเขาเลยอยากอวดเดี๋ยวนี้ใครจะอวดก็จะว้าวจริงเหรอคะดีใจด้วยเก่งจังเลยค่ะชมชมไปจบค่ะ พี่บอกมันมีอยู่ที่หนึ่งหรือว่าคู่หนึ่งครับที่อวยลูกตัวเองอวยลูกตัวเองดีที่สุดทั้งที่ไม่เคยถามพูดขึ้นมาเองเฉย ไป feel ว่าจุดประกายอ่ะ เออไม่รู้ประกายหรือปลาช่อนเอาไงดี มีบอกเมื่อก่อนเคยเจอก็มีเหมือนกันนะครับมีคนบอกโชคดีญาติตัวเองก็มีคนดีๆน่ารักนะเจอกันทักกันลูกหลานกันไปในทางที่ดีก็คือพากันไปในทางที่ดีครับเจอกันแต่ละคนก็อบอุ่นญาติฝ่าย แม่นะครับก็คือพากันไปที่ทางที่ดีไม่ได้ toxic ใส่กันเฮ้ยโคตรดีเลยว่ะ มีคนบอกทักทุกเรื่องที่ลูกตัวเองขัดใจครับเช่นเราตัดรองทรงด้านข้างยาวไม่ถึงหูอ๋อถึงไม่ถึงหูก็โดนว่าผมยาวเกินไปควรไปตัดได้แล้ว แต่ลูกตัวเองเดินมาผมทรงลากใส่เงียบไม่กล้าบอกลูกตัวเองเราใส่ยีนเป็นรูป อะไรนะรูปปากกาแต่บอกเราแต่งตัวไม่ดี ลูกคนเดิมใส่ใส่กางเกงยีนรูเท่า เท่ากำปั้นเท่าหมัด เงียบเช่นเดิมไม่บ่นไม่ด่าได้แต่เก็บไว้ในใจ เฮ้ยมันมีอีกความเป็นไปได้นะในความคิดเห็นนี้คือเขาอยากพูดถึงเราเพื่อกระทบลูกเขาเก็ตป่ะคือในเมื่อลูกเขาพูดไม่ได้ก็พูดใส่เราไง มันก็ใจความคนแก่ป่ะเขาพูดไม่ได้อะ เออ บางทีลูกมาในรูปแบบลูกเทวดาเข้าใจความหมายปะ แต่ก็ไม่ควรปะวะ เออมีคนบอก ป่านนี้จะได้ใช้เอออย่างเงี้ย โหมันมีแต่คนพูด ผมอ่านแล้วเอามาออกอากาศไม่ได้เท่านั้นเองฮะ มีบอกแรกๆคุยกันดีครับปิดท้ายด้วยขอยืมเงินจะปฏิเสธก็ลำบากใจ เอามาทิศทางนี้เฉย เอาอย่างน้อยอ่ะยืมเงินดีกว่าชวนไปลงทุนละกัน กูบอกเลย มีคนบอกว่าลูกสอบได้ที่หนึ่งครับทั้งที่เขาไม่มีสอบครับน่าจะไปสมัครคนแรกมั้งฮะ เขาสอบอยู่คนเดียวหรือเปล่า เออหรือว่าสอบปากคำหรืออะไรดี สอบสวนสืบสวนอะไรอย่างนี้เปล่า กำลังจะตัดสินใจจ้างคนมาลองใจแฟนค่ะคิดว่าจะดีไหม มึงคิดแล้วใช่ไหม กันกองกับไซเลบัมนะใช่ไหมฮะ เออ เอาตรงถ้าจะลองใจนะไม่ต้อง ถ้าจะไม่ไว้ใจหรือไม่เชื่อใจมึงเลิกเลยความสัมพันธ์แบบเนี้ย toxic เปล่าๆไอเวน เอาตรงนะคนที่รู้จักหรือคนหลายๆคนที่ทำเป็นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นครับลองใจสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองมาพูดเลย อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่ยาวครับเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยนะว่า top comment หรือว่าชาวเน็ตเขาจะเล่นประเด็นนี้เขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างครับไป ไม่เชื่อใจขนาดจะจ้างให้มาลองใจแนะนำให้เลิกค่ะไม่คุณก็แฟนจะต้องเป็นประสาทก่อนสักฝ่าย ฮะ ประสาทหรือคฤหาสน์ดูดี อาจจะใหญ่กว่าก็ได้นะ มีบางคอมเมนต์บอกเอาสมองส่วนไหนคิดได้คะ มีบอกและสำหรับใครที่ชอบดราม่านะฮะ คอนเทนต์ยาวๆไปเลย มีบอกมนุษย์เรานะครับมีความส่วนมืดมิดในใจนะครับบางคนพยายามข่มมันไว้เพื่อให้ชีวิตมันมีความสุขหรือสงบสุขนะครับการที่คุณพยายามจะทำให้อีกฝ่ายชี้นำจนทำให้เขาไม่สามารถอดทนในสิ่งนั้นได้ครับนั่นหมายความว่าคุณเองก็มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนั้นเช่นกันนะครับถ้าเขากระทำความผิดนี้มาก็อย่าโทษเขาครับเพราะเราคือตัวการสนับสนุนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นครับถ้าเข้าใจสุดก็ลองเรื่องนี้ดูจนสุดท้ายครับอาจจะจบไม่สวยครับ มันก็จริงของเขานะครับ บางคนคือเข้าใจว่าบางทีเคยอาจจะแบบผิดพลาดมานู่นนี่นั่นมาแต่เขาเวลาเขาเจอคนบางคนเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดและรู้สึกว่าไม่อยากทำสิ่งนั้นอีกแล้วก็ได้ครับแต่จะมีคนบางประเภทที่ล้อเล่นกับความรู้สึกครับและทำให้สิ่งนั้นน่ะมันถูก การคืออีกมุมหนึ่งคือมันถูกเขาเรียกว่าเล่นกับความรู้สึกจนไม่เห็นค่าความจริงใจหรือว่าความไว้ใจของเราอย่างเงี้ยครับเข้าใจความหมายใช่ไหม ของจริงถามตรงๆเลยไม่ต้องมานั่งเอาจ้างใครนู่นนี่นั่นหรอก ถามกลับถ้าแฟนมึงทำบ้างมึงโอเคใช่ไหม ง่ายๆคือแฟนแม่งจ้างคนมานู่นนี่นั่นพริตตี้มามาเพื่อลองใจมึงมึงชอบปะล่ะถ้าไม่ชอบก็อย่าทำเชื่อกู เพราะเวลาใครโดนก็มีใครชอบอยู่แล้วว่าเหมือนกับการที่รู้สึกไม่ไว้ใจแล้วก็เอาความรู้สึกมาล้อเล่นครับแค่นั้นเอง มีคนบอกว่านะครับดีครับแต่คุณต้องสัญญาว่าถ้าแฟนไม่ได้นอกใจคุณต้องสารภาพกับเขาแล้วเลิกกับ แล้วเขาเลิกกับคุณนะครับเพราะคุณไม่ได้อยู่ในศักยภาพเพียงพอในการเป็นภรรยาสำหรับเขา ก็มันก็จริงนะฮะ ฉะนั้นครับใครคิดเห็นต่างหรือใครมีความเห็นเพิ่มเติมครับคอมเมนต์ใต้คลิปอยากรู้อยากฟังอยากอ่านเหมือนกันครับอันนี้กูสุดเหมือนกันเออกูอย่างชอบเลย อะไรที่คุณยอมจ่ายเงินโดยไม่เสียดายและเต็มใจจ่าย ว่าแม่งตอบยากกันเนี่ย มีใครรู้สึกหรือคิดอะไรอย่างบ้างฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า top comment เขาเล่นประเด็นนี้เขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับและชาวเน็ตจะว่าไงบ้าง ของที่เมียอยากได้ครับเมียสุขชีวิตก็สงบสุข จบนะ มีคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคนที่สังคมต้องการ ถามสั้นๆสังคมหรือมึง เออ มีคนบอกเที่ยวนะครับมีคนบอกซื้อของให้ผู้ชายค่ะ ฮะ มีคนบอกสำหรับผมอะไรก็ได้ที่เป็นการสื่อการสอนการเรียนให้ลูกนะครับหรือความรู้ให้ลูกเต็มที่ครับเท่าที่จ่ายไหว เฮ้ยคุณพ่อดีเด่น ความรู้ความสุข ความก้าวหน้าของลูกนี่ถือว่าดีมากฮะ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะคุณแม่ผมเขาจะชอบซื้อหนังสือให้ผมบางทีแบบเขาบอกว่าเราอยากได้นู่นนี่นั่นเกมเขาไม่ซื้อให้แต่ถ้าเป็นหนังสือเขาซื้อให้ตลอดครับอันนี้คือปลูกฝังสิ่งให้ดีนะผมแนะนำเลยนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือฮะ แล้วมันชอบซื้อด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ เออไม่ได้เมานะฮะ มีบอกของแมวค่ะมีคนบอกทีเด็ดนะครับเก้าเก้าหนึ่งร้อยแลกโยก มันคืออะไรวะ มีคนบอกทรายแมวครับมีคนบอกซื้อของให้ลูกค่ะ มีคนบอกของกินของพ่อแม่ครับพ่อแม่ต้อง อะไรอิ่มอ๋อต้องนอนหลับสบายครับเฮ้ยสุดยอด มีบางคอมเมนต์บอกว่าซื้อให้ลูกให้เป็นลูกเป็นการศึกษาลูกความสามารถความก้าวหน้าของลูกแต่อีกคนนึงบอกว่าเราก้าวหน้าแล้วก็ซื้อให้ความอิ่มสบายพ่อแม่ได้กินสบายไอ้เชี่ยมันน้ำตาจะไหลว่ะ นี่คิดว่ามันจะไม่มีความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยเออ มีคนบอกว่าอ่าของกินของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่และคนที่เรารักอยากได้ครับไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยเลยอยากให้กินอิ่มๆทุกมื้อและทุกวันโอ้ยกูจำตาจะไหล โหประเสริฐมากครับมีคอมเมนต์โอ้โหกูน้ำตาจะไหลจริงๆนะเนี่ย มีคนบอกฉีดหน้าค่ะ มีคนบอกว่าให้ทานครอบครัวเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนตามอดเดินตามร้องเพลงอ๋อหมายถึงว่าคนตามร้องเพลงหมายถึงว่าคนเขาเรียกว่าไงคนที่ทุกคนเขาเรียกว่าไงพิการที่เดินร้องเพลงใช่ไหมฮะแล้วก็โรงพยาบาลนะครับมีคนบอกของลูกครับแล้วก็ค่ารักษาแมวหมา ก็เอาตรงเลยว่าไม่มีใครอยากจ่ายแล้วหรอกแต่ถ้าจ่ายแล้วสิ่งที่ได้รับคนที่ได้รับเขามีความสุขผมว่าไอ้สิ่งนั้นคนที่ให้ก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตและการหาเงินที่ได้มากับคนที่เรารักครับแค่นั้นเอง เสน่ห์ของสาวใหญ่คืออะไรครับทำไมหนุ่มๆวัยรุ่นชอบกันจัง แม่ ต้องเขาเรียกว่ากำหนดอายุให้กูด้วยไหม ไม่ว่าไงกันใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคอมเมนต์หรือว่าชาวเน็ตเขาจะพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับกูก็อยากรู้เหมือนกันรออ่านเลยเนี่ยเออมีงานมีเงินมีทุกอย่างยกเว้นแฟน จุกไหม มีคนบอกว่าเป็นผู้หญิงสมบูรณ์แบบลูกก็มีหนี้ก็พร้อม มีบอกมีเงินมีงานมีประสบการณ์มี skill มีทักษะมีลีลา ลีลาคือหมายความว่าอะไรฮะ หมายถึงว่าบางทีจะออกไปไหนก็ลีลาอย่างนี้ป่ะ อ่ารู้กันดีอยู่ มีคนบอกอะไรนะมีที่สำคัญครับอาจจะได้แนวทางชีวิตดีๆจากการคบกับเขาด้วย ฮะ เออก็ดีนะ feel แม่งออแพร มีคนบอกว่าต้องลองแล้วจะติดใจครับอันนี้ผมฟังจากเพื่อนมานะครับมึงเลย มึงไม่ได้ฟังจากใครมึงฟังกับตัวมึงเอง เออมีคนบอกว่าเพื่อนคนหนึ่งรู้จริงครับอย่าไลเยอะเดี๋ยวเมียเห็น แล้วมีคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเออ เออแล้วก็แบบคอมเมนต์ครับ ฮะ มีคนบอกว่าสวยและรวยมากอันนี้ออกแนวเข้าข้างกันเองนะฮะ มีบอกสวยครับ แม่ผมไม่เคยชอบสาวใหญ่ที่เงินเพราะผมชอบรุ่นนั้นนะแต่รุ่นนั้นไม่มีใครชอบผมเลย อุ้ยมันเศร้าอ่ะ มีคนบอกว่ามีผัวแล้วจะเล้าใจวัยรุ่น อ๋อหมายความว่า มีทุกอย่างแล้วก็มีผัวแล้วแล้วก็จะเล้าใจวัยรุ่น มึงไม่เห็นโหนกระแสเหรอ เขาเล่นประเด็นกันเปล่าปังไม่เห็นไงวะ พูดเยอะไม่ได้เฮ้ย มีว่ามีผัว มีว่าคิวต่อไปเชิญค่ะมีทุกอย่างมีพร้อมหนี้สิน ฮะได้เหรอมีว่าไปอ่านไอ้นะไปอ่านสิบห้าหยกหยกสิบหกไม่หย่อน เรียกจริงๆค่ะคือดีนะต่างคนต่างพึ่งตัวเองได้และพึ่งพากันได้ด้วย เออก็ดีนะ ฟีลเหมือนอารมณ์แบบอยู่บ้านพักคนชราเงี้ย ผลัดกันจูงข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ กูว่าแม่งใช่แน่ๆ นี่เขาบอกแซ่บ ทำไมครับตำส้มตำหรือยำเก่งหรือไง เราศึกษาประสบการณ์เปล่าคะคล่องเองแล้วหนีไปตาอืม นี่เขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> เออนั่นแหละก็คล่องไปแล้วเป็นแบบสาวใหญ่เองอะไรเงี้ยบอกพ่อหนุ่มแล้วพ่อหนุ่มใหญ่ล่ะมีคนถาม บันเทิงแน่เอาแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครคิดเห็นประเด็นใดหรือว่าคิดเห็นต่างคอมเมนต์ได้ผมอยากรู้อยากอ่านครับปะ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ผมบอกเลยว่าเวลาผมถ่ายทำเทปนี้หรือรายการนี้ผมชื่นชอบมากครับคอมเมนต์แต่ละคนเป็นเอกฉันท์มาก แล้วพอมาใส่ความคิดเห็นส่วนตัวไปแม่งสนุกชิบหายเลย ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม อย่าลืมว่าฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม ขอบคุณมากมากฮะ